สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการขึ้นเกมริมเส้นนะครับผมหรือว่าขึ้นเกมไปเปิดโหม่งเกมมิ่งนะครับ จะมีอะไรบ้างฮะไปดูกันเลยครับผมสั้นๆง่ายๆนะครับไป let's go นี่ครับอย่างแรกครับคือการชิ่งหนึ่งสองนะครับทุกคนนะ ชิ่งหนึ่งสองนะครับใช้ในการขึ้นเกมริมเส้นแล้วก็ขึ้นเกมในแดนกลางได้ด้วยนะครับผมแต่ขึ้นเกมในริมเส้นจะมีโอกาสที่จะผ่านง่ายกว่านะครับผมไปครับอันที่สองเลยฮะ ต่อมาผมคือการ ส่งให้ตัวปีกขวาปีกซ้ายครับผมเพื่อที่จะให้ตัวกลางลุกหรือว่าตัวแบ็กซ้ายแบ็กขวาเราเติมขึ้นไปช่วยนะครับนี่ฮะขึ้นสองตัวเลยแต่เทนรอให้ตัวกลางลุกเราเพิ่มขึ้นไปก่อนนะครับตัวกลางเรานะ ไปครับอันต่อไปฮะ อันนี้ก็คล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลยครับผมคือการที่เราส่งบอลให้ตัวปีกซ้ายปีกขวาครับเพื่อให้ตัว แบ็กเราเติมขึ้นไปช่วยนะครับ ตัวที่จะเติมขึ้นไปช่วยนะครับจะเป็นพวกฟูลแบ็กทั้งหลายนะครับผมอย่างเทนนะนี่ครับชิงก็ได้ด้วยนะครับเราผสมผสานได้หมดเลยครับผม ยังไงขึ้นช่วยอยู่แล้วครับในตัวแบ็กขวาเราหรือแบ็กซ้ายนะครับ และต่อมาครับผมคือการที่เราส่งชิงให้ตัว แบ็กเราครับให้แบบทำทางขึ้นไปนะฮะดูครับอย่างเทนส่งปุ๊บทำทางปุ๊บฮะเราให้ตัวปีกเราสามารถโยนได้ผมนี่ฮะนี่คือการตัดข้ามหัวผมแบบชิวๆครับใช้ในแดนกลางก็ใช้ง่ายครับผมใช้ในแดนข้างก็ใช้ง่ายครับแต่แดนข้างจะดีกว่านะจะทำง่ายกว่าครับผมแล้วต่อมาครับอันสุดท้ายครับผมอันสุดท้ายคือการเลี้ยงจี้นั่นเองครับเลี้ยงไปครับอยู่ที่ความสามารถของเรานะครับว่าเราสามารถชนะคู่แข่งจากทางริมเส้นได้หรือเปล่านะฮะถ้าชนะได้ก็สบายครับผม แต่ชนะไม่ได้ก็สามารถโดนสวนกลับได้อย่างง่ายๆเลยนะครับนี่ครับเทคนิคง่ายๆสั้นๆของการขึ้นเกมริมเส้นก็จะมีประมาณนี้นะฮะขึ้นแบบไปส่งตัดเข้ากลางหรือว่าจะเปิดโหม่งก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแล้วบอกก่อนนะครับวันนี้คือผมทำให้เห็นภาพเฉยๆนะครับบางคนบอกเฮ้ยคุณเล่นกับบอทคุณก็ง่ายดิอะไรแบบนี้ผมอยากจะบอกไว้ก่อนนะผมทำให้เห็นภาพนะครับในเกมออนไลน์มันทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ฟังก่อนว่า ไอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมพูดอะมันคือการทำได้แต่การที่เราจะทำผ่าน แผงหลังของคู่ต่อสู้ฮะ อยู่ที่ความสามารถของคนเล่นนั้นๆครับผม ถ้าคุณแบบมีความสามารถสามารถทำผ่านได้ครับก็คือมีโอกาสที่จะขึ้นไปทำประตูได้ครับผมค่อนข้างจะสูงนะครับ นี่ฮะก็จะประมาณนี้ครับผมก็เป็นความรู้สาระอะไรก็ขอฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทั้งใน TikTok และใน Facebook นะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ